ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับลองเปลี่ยน หน้ากากเปลี่ยนแมสตัวใหม่นะครับอันนี้เขาบอกเป็นของเกาหลี
ครับ
นะครับของเกาหลีก็ต้องอย่างนี้หน่อย เกาหลังครับต้องเกาหลังหน่อยนะครับเรามาคุยถึง สารสกัดจากสมุนไพรสามสิบห้าชนิดอยู่ในกาแฟพันวาคอฟฟี่โดยคุณ หมอติ๋วเกตวัชรีมนต์ซึ่งเป็นเวชเภสัชกรรมแพทย์แผนโบราณผู้เชี่ยวชาญรับประกันอาจารย์สุเทพดื่มประจำแล้วก็ ท่าน พลโทกฤษดาท่านองครักษ์นะครับอดีต ท่านเป็น เอ่อ เป็นท่านเจ้ากรม นะท่านเจ้ากรมกองดุริยางค์ ทหารบกของกองทัพบกนะครับ ท่านบอกว่าดื่มแล้วติดอกติดใจก็ชอบมากก็เลยสั่งให้พนักงานเตรียมไว้ให้ท่านเป็นลังๆเอาไปแจกลูกน้องของท่านด้วยก็แล้วกันนะครับแจกลูกน้องของท่านลูกน้องของท่านก็เป็นร้อยๆ
ครับ
ให้ท่านเอาไปแจกนะครับให้ ฝ่ายพลขับมารับไปนี่คือน้ำใจและก็น้ำดื่มตรามีบุญดื่มแล้ว สดชื่นเพราะว่าเป็นน้ำดื่มที่สะอาดมีอย.รับรองมาตรฐานโอ้โหผ่านแร่ธาตุ ใต้บาดาลเนี่ยเป็นน้ำบาดาลน่ะที่สะอาดมากไม่มีคำว่ากร่อยอร่อยดื่มแล้วไม่รู้จักอิ่ม
ดื่มแล้วชื่นใจ
น้ำดื่มตรามีบุญนะครับก็มอบให้ท่านไปทั้งหมด จะเป็น ห้าสิบโหล
ครับ
ห้าสิบโหลขวดใหญ่ไม่ใช่ขวดเล็กนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเอาขวดใหญ่มาตั้งให้คนก็เห็นหน่อยแล้วมีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่นะ แล้วก็จะได้มอบให้กับท่านพลตำรวจ โท นะครับธนายุทธวุฒิจรัสธำรงซึ่งเป็นผู้บัญชาการฝ่ายดูแลเรื่องกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเอาไปแจกลูกน้องของท่านนะครับเป็นร้อยโหลเลยนะครับคือน้ำดื่มตรามีบุญนะครับเอาละครับคุณหมอจักรวาลเรามาคุยเรื่องสารสกัดกระชายขาว
ครับ ครับ
ได้ค้นพบสารสำคัญสองตัว อยู่ใน กระชายขาว ก็คือแพนดูราทิน เอ และพิโนสโตรบินไอสารสองตัวเนี่ยมันไปช่วยยับยั้งและต้านไวรัสโควิด
โควิด
และการ ที่มันจะ กระจายเชื้อเนี่ย
ครับ
ลด ลด การ ก่อเชื้อหรือว่าการแพร่เชื้อเนี่ยจากเชื้อที่มันขึ้นมาร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้ลดลงเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้
ติดเชื้อก่อตัว
ใช่ใช่ใช่
อืม
เชื้อที่มันแพร่ขึ้นมาเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
คือผลของ สารสกัดกระชายขาว มันช่วยยับยั้งและก็ช่วยทำลายช่วยต้านและก็ช่วยลด การเจริญเติบโตของตัวที่ผลิตไวรัส จากร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ลดลงถึงเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่เป็นผลวิจัยท่าน search ดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับจึงมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาวตรามีบุญและไม่ใช่ตัวเดียวนะครับมันมีสารสกัดจาก ขิง
ใช่
ถ้าสนใจก็เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอโทรไป
ของเราคือกระชายไม่ใช่ว่ากระชายตัวเดียวโดดๆ
นะครับ เยอะ
ใช่ไหมฮะ
ขอบคุณนะครับแม่แม่นันทพรแม่ยาไรทองนะครับที่ให้กำลังใจอยู่ทางท่าท่าท่าสลานะครับลูกสาวเป็นครูได้ข่าวว่ามาอยู่แถวแถวบ้านครูมณฑาเกิดสังนะครับฝ่ายประสานงานตัวแทนศูนย์จำหน่ายยาตราสเทพที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขอให้มีความสุขติดตามรับชมทางททบห้าตลอดและก็ญาติญาติทุกบ้านเมืองไทยและแม่คุณแม่ไทยรัฐนะครับที่อยู่บ้านหนองกาดใช่ไหมฮะบ้านหนองกาดโน้นนะครับจัง
ขอบคุณครับขอบคุณ
โคราชอยู่ด่านขุนทดที่กำลังใจบอกผม พ่อแม่แท้ๆเพลงพ่อไม้ครวญเนี่ยโอ้ยแม่ฟังแล้วมันซึ้งใจแม่สงสารอาจารย์ศรเทพตัวทองเชื่อแม่เถอะลูก
เพลงอ้อนเหลือเกินใช่ไหม
เพราะแม่แท้ๆผมปุ่มบอกลูกสาวอย่างเดียวเอาละครับมาฟังเพลงต่อไปครับ
ครับ
เป็นเพลงที่โดนใจพี่รู้ใจน้องครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
ครับ ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลาตรามีบุญ
พี่รู้ใจ พี่รู้ใจ รู้ใจว่าน้องเนื้อทองรักพี่จริง เฝ้าแต่ปรนนิบัติสารพัดทุกสิ่ง สุดปลื้มใจจริง น้องหญิง คนดี เป็นยอดแห่งสตรียอดแห่งแม่สีการบ้าน ตั้งแต่ร่วมรักกัน มา ต่างปรารถนา สำราญ สุขใดหรือเทียบเปรียบปาน โปรดรักช่ำหวานหรือไทย พี่รักเธอพี่รักเธอรักเธอเสมอรักเธอนั้นเหนือใคร ไม่เคยคิดลวงหลอกไม่เคยคิดนอกใจ แนบน้องวิไล น้ำใจซื่อตรง มีรักหนึ่งมั่นคงมิเคยคิดลงใครอื่น พี่เฝ้าถนอมดวงใจ อุ่นแอบแนบไว้ทุกคืน ไม่ลารักจำกล้ำกลืน เธอจงอย่าฝืนตรมใจ พี่รักเธอพี่รักเธอรักเธอเสมอ รักเธอนั้นเหนือใคร ไม่เคยคิดลวงหลอกไม่เคยคิดนอกใจ แนบน้องวิไล น้ำใจซื่อตรง มีรักหนึ่งมั่นคงมิเคยคิดหลงใครอื่น พี่เฝ้าถนอมดวงใจ อุ่นแอบแนบไว้ทุกคืน ไม่ลารักจำกล้ำกลืน เธอจงอย่าฝืนตรมใจ